สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคะ กลับมาพบกับมุกกันอีกเช่นเคยกับกฟภ.ขอบอกค่ะ และวันนี้นะคะมุกมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าอย่างสะดวกประหยัดและก็มีประสิทธิภาพมาฝากท่านผู้ชมด้วยค่ะ วันนี้มุกจะพาท่านผู้ชมมาพบกับโรงเรียนที่ผลิตมนุษย์ไฟฟ้า ท่านผู้ชมอยากทราบใช่ไหมคะว่าคืออะไร มุกได้ข่าวว่าโรงเรียนนี้นะคะเขาผลิตมนุษย์ไฟฟ้ามาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2511 ค่ะ นับไปนับมาตอนนี้ 43 ปีเข้าไปแล้วนะคะ แล้วมนุษย์ไฟฟ้าที่ว่านี้เป็นใครมาจากไหนยังไง เดี๋ยวตามมุกมาชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ละค่ะสำหรับคนที่จะมาบอกท่านผู้ชมให้ได้ว่าโรงเรียนนี้ทำไมถึงเป็นโรงเรียนที่ผลิตมนุษย์ไฟฟ้า เดี๋ยวไปพบกับท่านผอ.กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะผอ. สวัสดีค่ะผอ.คะทำไมที่นี่ถึงเป็นโรงเรียนที่เรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนที่ผลิตมนุษย์ไฟฟ้าล่ะคะ
ก่อนอื่นขอทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าคำว่ามนุษย์ไฟฟ้าเนี่ยก็หมายถึงช่างที่ปฏิบัติงานเสาสายบนที่สูง ซึ่งโรงเรียนทั่วไปเนี่ยเขาไม่สามารถผลิตได้นะครับก็มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวเราเรียกว่าโรงเรียนแห่งนี้ว่าเป็นโรงเรียนเฉพาะทางครับ
ผอ.คะที่นี่มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนคะแล้วก็เทียบเท่ากับวุฒิอะไรอะคะ
นักเรียนทั้งหมดเนี่ยนะเรามี150คนนะครับวุฒิที่สำเร็จจากโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็คือวุฒิม.ปลายครับสาขาวิทย์คณิตครับ
ไม่ทราบว่าที่นี่มีหลักเกณฑ์การคัดเลือกนักเรียนยังไงคะ
โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นที่ได้รับความสนใจจากประชาชนมากในแต่ละปีเนี่ยจะมีผู้เข้ามาสมัครปีละประมาณ 2,000 กว่าคนแต่เราสามารถรับได้ปีละ50คนเราก็ใช้วิธีสอบแข่งขันคัดเลือกเอาผู้ได้คะแนนสูงสุดครับ
แล้วที่เนี่ยมุกเคยได้ข่าวมาว่าไม่ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนจริงหรือเปล่าคะ
การจัดการเรียนการสอนเราเป็นลักษณะว่าให้ฟรีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ที่สำเร็จการเรียนการสอนจากที่นี่แล้วจะต้องทำงานกับการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับเราจะมีสัญญาเขาเรียกว่าสัญญาประกันปฏิบัติงานหากไม่ปฏิบัติตามสัญญานะครับเราก็จะคิดค่าปรับตามสัญญาก็คือคิดเป็นเงิน 130,000 บาทครับ
แล้วไม่ทราบว่าอาจารย์ที่มาสอนเนี่ยเป็นใครบ้างคะ
จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คืออาจารย์ประจำซึ่งจะสอนวิชาพื้นฐานของที่กระทรวงกำหนดเช่นภาษาไทยภาษาอังกฤษชีวะสังคมส่วนวิชาสาระเพิ่มเติมที่จะต้องรองรับอาชีพของพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเช่นหม้อแปลงมิเตอร์การปฏิบัติงานบนเสาไฟอันนี้เราก็จะใช้วิศวกรที่ปฏิบัติงานการไฟฟ้าภูมิภาคเป็นอาจารย์ครับ
ที่นี่มีวิธีการเรียนการสอนแตกต่างจากโรงเรียนธรรมดาอย่างอื่นยังไงบ้างคะ
การเรียนการสอนก็จะมี2ส่วนคือภาคทฤษฎีในช่วงภาคทฤษฎีก็เหมือนกับโรงเรียนทั่วไปก็เรียนภาคปกติตามปกติแต่ถ้าเกิดว่าตรงกับช่วงปิดเทอมเมื่อไหร่เราจะพานักเรียนไปที่สนามฝึกที่นครชัยศรีได้ปฏิบัติของจริงได้ทดลองของจริงเป็นเวลาประมาณ1เดือนนะครับ
โอ้โห นอกจากภาคทฤษฎีแล้วนะคะ ยังมีภาคปฏิบัติด้วยทีนี้มุกอยากจะเห็นแล้วล่ะค่ะว่าภาคปฏิบัตินั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวขอรบกวนให้ผอ.ช่วยพามุกไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้เด็กของเรากำลังฝึกภาคปฏิบัติอยู่พอดีเชิญเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมคะ น้องๆเขาปีนกันจริงจังขนาดนี้ เดี๋ยวมาถามท่านผอ.ดีกว่าค่ะ ว่าน้องๆเขาทำอะไร เขาทำอะไรกันอยู่คะ
ตอนนี้เขาก็ฝึกหัดติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันนะครับอุปกรณ์เขาเรียกว่า drop out fuse การฝึกลักษณะเช่นนี้เนี่ยจะให้น้องได้เกิดประโยชน์2สถานก็คือ 1 ความชำนาญในการปฏิบัติงานบนที่สูง 2 เรียนรู้การติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ที่น้องเห็นนะครับที่เอวเนี่ยเขาเรียกว่า safety นะครับเป็นสายกันตกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใช้อุปกรณ์ตรงนี้ครบเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุเลยครับ
ค่ะ อยากจะถามน้องว่าเรียนภาคปฏิบัติแบบนี้เนี่ยมันยากไหมคะ
ก็ยากนะครับ มันเป็นงานที่เฉพาะทางนะครับต้องใช้การฝึกฝนแล้วก็ใช้ประสบการณ์ ต้องฝึกฝนทำบ่อยๆครับ
แล้วตั้งแต่มาเรียนแล้วนี่รู้สึกว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยให้ความปลอดภัยกับประชาชนอย่างไรบ้างคะ
ก็สำหรับระบบไฟฟ้าของเรานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันแล้วก็มีระบบ safety ดีครับ แล้วก็รวมถึงผู้ปฏิบัติงานด้วยนะฮะก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลที่ช่วยในเรื่องของปลอดภัยทำให้ปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ให้ระบบไฟฟ้าของเรามั่นคงมากยิ่งขึ้นฮะ
ท่านผู้ชมคะมุกในฐานะผู้ใช้ไฟฟ้านะคะ วันนี้ได้มาเยี่ยมชมโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ก็รู้สึกมีความมั่นใจกับความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมากเลยค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้า สามารถโทรศัพท์มาได้ที่หมายเลข 1129 PA Call Center ค่ะ หรือจะร่วมสนุกกับรายการของเรานะคะ โดยส่งไปรษณียบัตรคำถามของท่านมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้ค่ะ ทางรายการของเรามีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะคะ เป็นตุ๊กตามนุษย์ไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ แล้วสำหรับครั้งหน้านะคะกฟภ.ขอบอกจะพาท่านผู้ชมไปไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ เพราะทุกคำถามเรื่องไฟฟ้ากฟภ.ขอบอกมีคำตอบค่ะ วันนี้เรา3คนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ